ค่ะ สวัสดีนะคะนักเรียนนะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันนะคะอีกหนึ่งครั้งนะคะในการเรียนออนไลน์เนาะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะในเรื่องของพัฒนาการนะคะของยุโรปนะในยุคกลางนะคะหรือว่ายุคมืดนั่นเอง ทีนี้นะคะก่อนอื่นเลย ครูจะขอทบทวนก่อนนะคะที่เราได้เรียนกันไปในห้องเรียนนะคะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยการแบ่งยุคประวัติศาสตร์ใน โลกตะวันตกเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นกี่ยุคนะคะแล้วแต่ละยุคเนี่ยมีเรื่องราวอะไรบ้างเนาะเป็นการพูดภาพรวมนะคะ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ การแบ่งยุคประวัติศาสตร์นะคะ ยุคแรกเลยก็คือสมัยโบราณนะคะซึ่งครูเคยบอกแล้วว่านักประวัติศาสตร์นะคะเขาจะเริ่มนับตั้งแต่มนุษย์เนี่ยมีการ คิดค้นประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมานะคะก็คือจะเป็นยุคโบราณ ยุคที่2นะคะสมัยกลางนะคะหรือว่ายุคมืด ยุคที่3นะคะก็คือจะเป็น ยุคเรเนซองส์นะคะแต่เรเนซองส์เนี่ยเป็นยุคสั้นๆนะคะก็คือเป็นยุคที่มีการนำศิลปะวัฒนธรรมแนวความคิดความเชื่อนะคะของสมัยโบราณเนี่ยกลับขึ้นมาอีกครั้งนะคะคือยุคเรเนซองส์เนี่ยเป็นรอยต่อระหว่างยุคมืดนะคะกับสมัยใหม่นั่นเอง ยุคต่อมานะคะก็คือสมัยใหม่ สมัยใหม่เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของเริ่มมีการเดินเรือนะคะในการปฏิวัติเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นและจะเป็นสมัยปัจจุบันนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ สงครามเย็นนั่นเอง ทีนี้มาดูกันนะคะว่าในแต่ละอย่างเนี่ย มีเหตุการณ์อะไรหรือว่ามีอารยธรรมอะไรที่แบบสำคัญบ้าง ยุคแรกนะคะยุคโบราณ ยุคโบราณเนี่ยอีกชื่อหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่ายุคคลาสสิกนะคะที่เรียกว่ายุคคลาสสิกเพราะว่า เป็นยุคที่เป็นรากฐานนะคะต่ออารยธรรมของโลกมากจนถึงปัจจุบันเลยเนาะเป็นรากฐานที่สำคัญเลยมีการคิดค้นอะไรหลายๆอย่างนะคะจนทำให้เป็นรากฐานที่สำคัญในการ ดำรงชีวิตของมวลมนุษยชาตินั่นเอง ทีนี้นะคะยุคโบราณ นะคะก็เริ่มจากอารยธรรม เมโส โปเตเมียนะคะ อารยธรรมอียิปต์ สองอารยธรรมนี้นะคะเป็นอารยธรรมที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีความเจริญในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำนะ อย่างเมโสโปเตเมียก็อยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกรีสยูเฟรติสนะคะอียิปต์ก็อยู่ในลุ่มแม่น้ำไนล์นั่นเอง ต่อมานะคะอารยธรรมต่อมาก็คืออารยธรรมกรีกค่ะ และโรมัน กรีกและโรมันเนี่ยเป็นอารยธรรมที่เติบโตขึ้นที่มีความเจริญขึ้นอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลนะคะ เขาจะมีความแตกต่างก็คืออาชีพเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปก็คือจะเน้นไปในเรื่องของการเดินเรือค้าขายนะคะการเดินเรือค้าขายติดต่อยังเมืองต่างๆทีนี้แต่ละอารยธรรมทิ้งอะไรไว้บ้างอย่างเมโสโปเตเมียนะคะก็เป็นมนุษย์กลุ่มมนุษย์ที่เริ่มคิดค้นตัวอักษรขึ้นนะคะก็คืออักษรรูปลิ่มส่วนอียิปต์นะคะอียิปต์เนี่ยก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับโลกหลังความตายนะคะจึงทำให้มีการสร้างมัมมี่นะคะทำมัมมี่สร้างพีระมิด แล้วก็เป็น กลุ่มอารยธรรมที่ เริ่มมีความคิดเกี่ยวกับทางการแพทย์เหมือนเป็นต้นกำเนิดนะคะว่าในการรักษาศพเนี่ยจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะก็คือเหมือนว่าเป็นต้นกำเนิดเป็นแนวคิดต้นๆเกี่ยวกับทางการแพทย์ในปัจจุบันด้วยนะ ทีนี้มาถึงกรีกบ้างนะคะกรีกเนี่ย สิ่งที่กรีกทิ้งไว้นะคะจะเป็นในเรื่องสำคัญเลยก็คือเรื่องการปกครองนะคะ การปกครองกรีกทิ้งไว้2แบบเลยค่ะแบบแรกเลยคือประชาธิปไตยนะคะ ประชาธิปไตยดูได้ที่ไหนคะดูได้ที่เอเธนค่ะ นครรัฐเอเธนนะคะอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบบเผด็จการ ดูได้ที่นครรัฐสปาร์ตานะคะที่ครูเคยบอกว่าเป็นนครรัฐที่สำคัญนะคะของอารยธรรมกรีกนอกจากนี้เนี่ยชาวกรีกเนี่ยก็คือ เป็นนักคิดนะคะมีนักปรัชญาเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะของกรีกเนี่ยเชื่อในความ เป็นมนุษย์นิยมนะคะเชื่อในเรื่องของเทพเจ้าต้นกำเนิดกีฬาโอลิมปิกนะคะก็มาจากชาวกรีกเนี่ยแหละที่เขาแข่งขันกีฬานะคะเพื่อบูชาเทพเจ้าบนเทือกเขาโอลิมปัสนั่นเองเนาะก็เป็นต้นกำเนิดมาจนถึงปัจจุบันนะคะ มาดูโรมันบ้างนะคะโรมันเนี่ย เขาบอกว่าโรมันเนี่ยเป็นนักปฏิบัตินะคะ โรมันเป็นนักปฏิบัติ ซึ่งโรมันเนี่ยหลังจากที่ได้ตีกรีกนะคะได้เข้าบุกกรีกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ทำลายกรีกนะ ได้นำแนวคิดนะคะศิลปะต่างๆของกรีกเนี่ยมาประยุกต์ให้เข้ากับตัวเองนะคะเหมือนนำแนวคิดของกรีกเนี่ย มาปฏิบัตินั่นเองกรีกเนี่ยเขาเป็นนักคิดโรมันเนี่ยเขาเป็นนักปฏิบัตินะคะเป็นนักรบเขาก็นำแนวคิดของกรีกเนี่ยมาทำนู่นทำนี่และสิ่งที่โรมันทิ้งไว้ให้โลกใบนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของระบบกฎหมาย ซึ่งระบบกฎหมายของโรมันเนี่ยอย่างเช่นกฎหมาย 12 โต๊ะนะคะ ก็เป็นต้นแบบเป็นแม่แบบกฎหมายที่สำคัญนะของกฎหมายในยุโรปเลยนะคะ เป็นต้นแบบสำคัญเลย นอกจากนี้นะชาวโรมันนะคะยังใช้ภาษาละตินนะคะ คิดค้นภาษาละติน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญนะคะของภาษาอังกฤษในยุโรปด้วยนะ เห็นไหมว่า ยุคคลาสสิกเนี่ยเขาทิ้งอะไรไว้ให้โลกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะทีนี้คำถามนะคะถามมาว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันสิ้นสุดยุคโบราณนะคะในช่วงหนึ่งเนี่ยอาณาจักรโรมันนั้นยิ่งใหญ่นะคะ ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน คือฝั่งตะวันออกนะคะกับฝั่งตะวันตก การที่โรมันเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยเริ่มอ่อนแอแล้วนะคะ เพราะว่ากษัตริย์ไม่สามารถที่จะปกครองคนจำนวนมากได้ เลยต้องแบ่ง นะคะ แบ่งเป็นโรมันตะวันออกและโรมันตะวันตกอันนี้เริ่มอ่อนแอแล้วนะ แล้วมันมีชนเผ่านะคะชนเผ่าชนกลุ่มหนึ่งที่จ้องที่จะบุกโรมันอยู่นะคะ พวกนั้นนะคะมีชื่อว่าพวกติวตันนะคะ ก็คือเป็นพวกเยอรมันนั่นแหละนะคะ เป็นกลุ่มเยอรมันนั่นแหละนะคะ ชื่อว่าติวตันเนี่ยเข้าบุกตีโรมันตะวันตกนะคะ วันที่พวกติวตันเนี่ยสามารถตีโรมันตะวันตกแตกเนี่ยถือว่าเป็นการสิ้นสุดอารยธรรมโบราณตั้งแต่บัดนั้นนะคะ คือสิ้นสุดไปเลย แต่ชาวโรมันตะวันออกเนี่ยก็ยังอยู่นะ เขาก็ยังอยู่ที่ตรงนี้นะคะ แต่วันที่เขาตีตรงนี้ได้ก็คือสิ้นสุดอารยธรรมโบราณ ทีนี้มาเข้าสู่ยุคกลางแล้วนะคะ พอพวกติวตันเนี่ยตีได้ปุ๊บก็เข้าสู่ยุคกลาง ยุคกลางนะคะ สิ่งที่โดดเด่นเลยนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนกันในวันนี้ ก็คือจะเป็นในเรื่องของศาสนาคริสต์นะคะ ศาสนาคริสต์มีอิทธิพลมาก สำหรับอารยธรรมยุคกลางนะคะ ระบบการปกครองแบบฟิวดัล ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าเขามีอิทธิพลอย่างไรบ้างนะคะ และระบบการปกครองแบบฟิวดัลเป็นอย่างไร ทีนี้อย่างที่ครูบอกว่า ในยุคกลางเนี่ยศาสนาคริสต์นะคะ จะมีอิทธิพลมาก อิทธิพลสูงมากนะคะ จนทำให้คนเนี่ยคนประชาชนในสมัยนั้นเนี่ยไม่กล้าคิด ไม่กล้าที่จะไม่เชื่อฟังนะคะ พออยู่มาสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ลุกฮือขึ้นมาเพื่อต้องการความเปลี่ยนแปลงนะคะ จึงเกิดการปฏิวัติศาสนานะคะ ปฏิวัติศาสนา ปฏิรูปศาสนานะ จึงเกิดนิกายหนึ่งขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ พออยู่มาเรื่อยๆนะ ยุคกลางเขาก็อยู่มาเรื่อยๆ จนมาถึงในยุคสมัยใหม่ ยุคสมัยใหม่นะคะ จะเป็นยุคที่ เริ่มมีการออกเดินทางแล้วนะคะ เหตุการณ์อย่างแรกในยุคสมัยใหม่ก็คือจะเป็นการเดินเรือนะคะ เมื่อมีการเดินเรือเนาะอย่างที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะคะ เดินทางไปยัง ทวีปอเมริกา ไปเจอทวีปอเมริกา แล้วก็เริ่มมีการเดินเรือไปตรงนู้นตรงนี้ เจอทวีปเอเชีย เจอแอฟริกา เจอออสเตรเลียนะคะอันนี้ก็คือชาวยุโรปเนี่ยเริ่มออกเดินทางนะคะ ออกเดินทางไปยังดินแดนต่างๆ หลังจากนั้นนะคะ คนก็เริ่มกล้าคิดมากขึ้น หลังจากที่มีการปฏิรูปศาสนานะคะ ในช่วงนี้แล้ว คนก็เริ่มกล้าคิดมากขึ้น จึงมีการปฏิวัตินะคะ ปฏิวัติวิทยาศาสตร์ คนกล้าทดลอง กล้าคิดนอกกรอบ กล้าคิดนอกศาสนานะคะ กล้าคิดนอกจากคำสั่งที่พระสอนนะคะ ก็เริ่มมีการทดลองวิทยาศาสตร์ พอมีการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียน สิ่งที่ตามมานะ สิ่งที่ตามมาคือจำนวนคนเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นใช่ไหม คนเกิดมากขึ้น ความต้องการก็มากขึ้นด้วยนะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือมีการ ปฏิวัติ เกษตรกรรมค่ะ คำถามว่าทำไมต้องปฏิวัติเกษตรกรรม เพราะว่า ในช่วงยุคกลางนะคะ การทำการเกษตรเนี่ยไม่เป็นระบบระเบียบ ก็คือ ทำไปอย่างนั้นพอเก็บเกี่ยวเสร็จก็ปล่อยทิ้งร้างไปนะคะ แล้วเวลาที่จะปลูกใหม่ก็ข้ามไปอีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็คือเหมือนแบบ ไม่ได้สนใจไม่ได้เก็บเกี่ยวไม่ได้เคลียร์หน้าดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทำให้ผลผลิตเนี่ยได้น้อยนะคะ เพราะว่าในยุคกลางเนี่ย คือมันมีปัญหาหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มารู้กันว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่ใจในเรื่องผลผลิตนะคะ พอมีการปฏิวัติเกษตรกรรมนะคะ ระบบระเบียบในการทำการเกษตรก็มีมากขึ้น ทีนี้ผลผลิตก็เยอะมากขึ้น เพราะผลผลิตเยอะมากขึ้น อาหารพอแล้ว แต่ของใช้ไม่เพียงพอนะคะ ของใช้ไม่เพียงพอจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ต่อมาค่ะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นเอง ซึ่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะ เป็นการนำแนวคิดทางวิทยาศาสตร์เนี่ย การทดลองต่างๆเนี่ยมาประดิษฐ์เป็นเครื่องจักรนะคะ เป็นเครื่องจักรไอน้ำเพื่อที่จะได้ผลผลิตนะคะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะ เหตุการณ์สำคัญในยุคใหม่นะคะ จะประมาณนี้ทีนี้มาพูดย้อนมาถึงเดินเรือปุ๊บ ในช่วงแรกเนี่ยชาวยุโรปเดินเรือเพื่อไปสำรวจนะคะว่า เอ๊ะที่ ศาสนาบอกว่าโลกแบนเนี่ยจริงไหมนะคะ ออกไปสำรวจว่ามีตรงไหนบ้างว่าโลกแบนจริงไหม แล้วปรากฏว่าค้นพบว่าโลกไม่ได้แบนนะคะ เมื่อเดินเรือไปช่วงแรกๆ มีการปฏิวัติเกษตรกรรม ปฏิวัติอุตสาหกรรมเสร็จ ทีนี้นะคะ ก็เริ่มออกล่าอาณานิคม ถามว่าทำไมต้องล่าอาณานิคม เพราะว่าต้องการเมืองนะคะที่จะ รองรับเกษตรกรรมอุตสาหกรรมของตนเองไปหาเครื่องเทศไปหาวัตถุดิบนะคะจนในที่สุดเนี่ยการล่าอาณานิคมเนี่ยถือว่าเป็นแฟชั่นของยุโรปถามว่าแฟชั่นคืออะไร เขาบอกว่าภาพประเทศไหนในยุโรปเนี่ยที่คุณไม่ออกไปล่าอาณานิคม หรือประเทศไหนถ้าไม่มีเมืองที่อยู่ในอาณานิคมของตัวเองเนี่ยถือว่าเชยมากเขาเลยต้องออกไปล่าต่างคนต่างไปจนท้ายที่สุดนำไปสู่ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะ พอแย่งกัน นะคะมีความขัดแย้งกันแย่งกันนะ พอสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจบไม่สวยอีกนะคะจบไม่สวยจึงทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่2ต่อ เมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ถือว่าเป็นการสิ้นสุด นะคะประวัติศาสตร์ยุคสมัยใหม่แล้วก็เข้าสู่สมัยปัจจุบันนะคะ ในสมัยปัจจุบันจะเริ่มจากสงครามเย็นนะคะ นะ ตรงนี้นะคะก็เป็น รูปแบบคร่าวๆนะคะที่ให้นักเรียนเห็นว่าในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยเป็นอย่างไรแต่วันนี้เราจะมาโฟกัสในเรื่องของยุคกลางกันค่ะ นักเรียนดูนะ ในยุคกลางนะคะ ยุคกลางหรืออีกชื่อหนึ่งนะคะคือยุคมืด ถามว่าทำไมยุคนี้นะคะถึงมีชื่อว่ายุคมืด มีคนดำเยอะหรือเปล่า นะคะคำตอบนะคะ ก็คืออย่างที่ครูได้เกริ่นไปแล้วในข้างต้นนะว่า ในยุคกลางเนี่ย มันเกิดขึ้นจากหลังจากที่ อาณาจักรโรมันเนี่ย ล่มสลายนะคะโรมันตะวันตกล่มสลายปุ๊บ ลองนึกภาพตามนะคะล่มสลายปุ๊บทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวนะคะเพราะว่าในช่วงยุคกลางเนี่ยมีสงครามเยอะมากพอสงครามเยอะมากเนี่ยคนก็จะหวาดกลัวนะคะคนหวาดกลัวก็ต้องการที่พึ่ง นะ สิ่งที่จะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจเป็นที่พึ่งทางใจของประชาชนในช่วงนั้นได้นะคะก็เป็นศาสนาคริสต์นั่นเอง เขาบอกว่ายุคกลางเนี่ยศาสนาคริสต์นะคะมีอิทธิพลต่อชีวิตผู้คนมากนะ มีอิทธิพลอย่างไรนะคะไปดูกันนะ ยุคกลางเนี่ยอย่างที่ครูบอกไปว่าคนเนี่ยพยายามหาที่พึ่งทางใจนะคะแล้วก็มีศาสนาคริสต์นี่แหละนะก็เลย เป็นที่พึ่งทางใจทุกคนจะเชื่อฟังนะคะเชื่อฟังศาสนามากทุกคนอยากเจอสิ่งที่ดีๆอยากเข้าถึงพระเจ้าอยากเจอได้รับพรจากพระเจ้านะคะอยากได้โลกที่แบบมันสวยงามอยากเข้าถึงพระเจ้านั่นเองเนาะ ทีนี้ ศาสนาคริสต์ในช่วงนั้นนะคะพระสันตะปาปาเนี่ยมีอำนาจสูงสุด นะมีอำนาจสูงสุดมากมีอำนาจมากกว่าพระมหากษัตริย์นะคะมีอำนาจแบบ ล้นเลยล้นในยุคกลางช่วงนั้นเลยนะคะ ทีนี้ เนื่องจากบ้านเมืองระส่ำระสายนะคะวุ่นวายเกิดสงคราม คนก็เลยต้องใช้ศาสนาจักรเป็นที่พึ่งนะคะ ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งในยุคกลางเขาจะเรียกว่ายุคแห่งศรัทธานะคะยุคมืด เพราะว่าในยุคนี้เนี่ยคนศรัทธาศาสนามาก ด้วยความที่ นะนักเรียนดูภาพนี้นะคะ อย่างที่ครูบอกว่ามนุษย์นะคะต้องการเข้าถึงพระเจ้าเพราะในศาสนาคริสต์เนี่ยเขาเชื่อว่าเขาอยากได้โลกที่มันแบบเจอโลกที่มันดีนะคะเจอโลกที่มันสวยงามอยากได้รับพรอยากเข้าถึงพระเจ้าเพราะในชีวิตประจำวันเขาเนี่ยเขาเจอแต่สงครามความวุ่นวายนะคะแต่ทีนี้ศาสนาจักรเนี่ยบอกว่า มนุษย์เนี่ยไม่สามารถติดต่อกับพระเจ้าเนี่ยได้โดยตรง ไม่ได้การติดต่อกับพระเจ้าได้มนุษย์ต้องผ่านศาสนาจักรและศาสนาจักรเนี่ยเป็นอย่างเดียวที่จะสามารถติดต่อกับพระเจ้าได้ค่ะ จึงทำให้มนุษย์ไม่สามารถขาดศาสนาจักรได้ ต้องผ่านเขาคนเดียวเท่านั้นทีนี้เมื่อศาสนาจักรนะคะมีอิทธิพลมากขนาดนี้ นะมนุษย์ขาดศาสนาจักรไม่ได้เพราะว่าถ้าขาดปุ๊บ จะเข้าถึงพระเจ้าไม่ได้ จึงทำให้ศาสนาจักรเนี่ยเข้ามากำหนดนะคะระบบระเบียบต่างๆในสังคมมากยิ่งขึ้นเข้ามามีอำนาจเพราะมนุษย์ต้องเชื่อฟัง ใช่ไหมคะถ้าสมมติมนุษย์ไม่เชื่อฟังศาสนาจักรอ้าวแสดงว่าคุณจะไม่สามารถเข้าถึงพระเจ้านะถ้าคุณไม่เชื่อฟังฉัน ศาสนาจักรเนี่ยก็เริ่มออกกฎระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆนะคะให้สังคมยุคกลางตอนนั้นเนี่ยเป็นอย่างมากเลย อย่างที่ครูบอกว่าพระสันตะปาปานะคะหรือว่าคริสตจักรเนี่ยมีอำนาจมากกว่าพระมหากษัตริย์อีก นักเรียนดูภาพนี้นะคะ ภาพตรงนี้เป็นภาพของ พระมหากษัตริย์นะคะที่ได้รับการสวมมงกุฎนะมงกุฎเนี่ยจากพระสันตะปาปาซึ่งแสดงให้เห็นว่า คนที่จะได้รับเป็นกษัตริย์นะคะจะต้องได้รับการแต่งตั้งจากพระสันตะปาปาและผู้ที่เป็นกษัตริย์นะคะไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ขุนนางหรืออะไรเงี้ยจะต้องจ่ายภาษีบำรุงศาสนาด้วยนะจ่ายภาษีบำรุงศาสนาซึ่งถือว่าศาสนาคริสต์ตอนนั้นเนี่ยบูมมากนะคะบูมมากๆพระสันตะปาปาและศาสนาคริสต์เนี่ยเขาบอกว่ามีอำนาจมากและรวยมากด้วย รวยมากด้วยเพราะว่ากษัตริย์ก็ต้องจ่ายภาษีบำรุงศาสนานะคะขุนนางก็ต้องจ่ายเหมือนกัน ทีนี้ ถ้าใครไม่เชื่อฟังถ้าใครไม่เชื่อฟังนะคะไม่เชื่อฟังศาสนา เขาจะมีการลงโทษนะคะโดยการขับไล่ออกไปการขับไล่ตรงนี้เขาเรียกว่าการปัพพาชนียกรรม ก็คือจะไล่ออกจากศาสนาจักรอ้าวลองคิดตามถ้าไล่แล้วไงอ่ะทำไมต้องถือว่าเป็นโทษสูงสุด ก็เพราะว่าถ้าไล่ออกแล้วปุ๊บคุณจะไม่สามารถเข้าถึงพระเจ้าได้เลยตามภาพนี้อย่างที่ครูบอกว่าเขา มนุษย์เนี่ยจะไม่สามารถขาดออกจากศาสนาจักรได้เลยนะคะ ขาดจากกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าถูกไล่เนี่ยถือว่าเป็นการทำโทษที่รุนแรงมากจะทำให้มนุษย์คนนั้นเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงพระเจ้าได้จะไม่มีชีวิตในโลกหน้าที่ มันดีแน่นอนนะคะอันนี้ถือว่าเป็นการลงโทษที่รุนแรงมากนะคะ ทีนี้ แต่อยู่มาเรื่อยๆแบบเนี้ย นักเรียนก็ลองนึกภาพตามเนาะ มีคนหนึ่งที่มีอำนาจมากๆนะคะคือศาสนาใช่ไหม พออยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยพระก็เริ่มทำตัวไม่น่ารักนะคะพระสงฆ์ของศาสนาคริสต์ก็เริ่มแบบ มีการขายใบไถ่บาปนะคะใบไถ่บาปก็คือทางศาสนาคริสต์เนี่ยเขาจะเชื่อในเรื่องของ การทำบุญล้างบาปนะคะศีลล้างบาปอะไรเนี่ยที่เขามีนะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพระสงฆ์ของศาสนาคริสต์เนี่ยก็ได้มีการขายใบไถ่บาปแบบว่าถ้าซื้อแล้วเนี่ยก็จะสามารถไถ่บาปคุณได้นะแล้วก็ทำตัวแบบ หลายอย่างเลยทำตัวไม่ดีออกกฎระเบียบกฎเกณฑ์นู่นนี่นั่นใครไม่ทำตามก็จะโดนลงโทษนะคะ ซึ่งทำให้มีกลุ่มคนนะคะที่ไม่พอใจ ก็เริ่มมีแนวคิดที่แบบลุกขึ้นมานะคะในการจะเปลี่ยนแปลงนั่นเองเนาะ บุคคลนั้นนะคะชื่อว่านายมาร์ติน คูเลอร์นะคะ ก็ลุกขึ้นมา ปฏิรูปศาสนาเลยค่ะ เป็นบุคคลที่กล้ามากนะคะปฏิรูปศาสนาจึงทำให้ศาสนาคริสต์เนี่ยมีนิกายนิกายหนึ่งขึ้นมาคือนิกายโปรเตสแตนต์นะคะ ซึ่งนายมาร์ตินเนี่ยเขาลุกขึ้นมาปฏิรูปในช่วงปลายยุคกลางแล้วนะคะในช่วงปลายๆแล้ว หลังจากที่แบบอยู่ในอำนาจของศาสนาจักรเนี่ยมาอย่างยาวนานนะคะก็คือเป็นคนรุ่นใหม่ที่กล้าลุกขึ้นมานะคะในการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ ทีนี้อันนี้เป็นในเรื่องของคริสตจักรนะคะเป็นเรื่องของ การมีอำนาจของศาสนาคริสต์ ต่อมามาดูการปกครองบ้างนะคะ การปกครองในยุคกลางนะคะจะเป็นระบบฟิวดัลนะคะ ระบบฟิวดัลเนี่ยหรือว่าภาษาไทยเรียกว่าระบบศักดินาสวามิภักดิ์นะคะ feudalism นะคะซึ่งเขาบอกว่าระบบนี้เนี่ย เป็นการปกครองแบบ อุปถัมภ์นะคะอุปถัมภ์ก็คือเป็นเหมือนการช่วยเหลือเอื้อซึ่งกันและกันแต่ถึงเป็นฟิวดัลแบบนี้นะคะ เขาปกครองแบบกระจายอำนาจนะ คืออำนาจอ่ะ ก็จะแบ่งไปให้ขุนนางแต่ละคนแต่ละคนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะ โป๊ปนะคะ โป๊ปคือพระสันตะปาปานะคะ โป๊ปคือพระสันตะปาปา อันนี้มีอำนาจสูงสุดอยู่แล้วนะคะ มีอำนาจสูงสุดนะคะ มาดูคิง พระมหากษัตริย์นะคะ ในระบบฟิวดัลนะจะเป็นเจ้าของที่ดินทั้งหมด เป็นแค่เจ้าของที่ดินนะคะ ซึ่ง กษัตริย์เนี่ยจะกระจายอำนาจของตนเองนะให้ขุนนางโดยการมอบที่ดินนะคะ กษัตริย์จะมอบ ที่ดินนะคะ ที่ดินให้กับขุนนาง นะ จะมอบที่ดินให้กับขุนนาง ขุนนางก็จะเอาที่ดินไปนะคะ เอาไปได้รับมอบได้รับพระราชทานมาแล้วก็จะไปสร้างนะคะ บริเวณของตนเองทีนี้เมื่อขุนนางมีที่ดินแล้วนะคะ เขาก็จะมีอัศวินนะคะ อัศวินเนี่ยจะเป็นคนที่คอยปกป้องทำหน้าที่คล้ายๆตำรวจนักเรียน ก็คือจะทำหน้าที่ปกป้องคอยดูแลความปลอดภัยนะคะของอาณาจักรนั่นเอง ทีนี้ ต่อมานะคะก็จะมีใครอันกลุ่มนี้สำคัญมากเลย ชาวนานะคะทาสข้ารับใช้นะทีนี้หนูมาดูนะ กษัตริย์นะคะมอบที่ดิน ให้กับขุนนางใช่ไหมขุนนางแต่ละคนก็จะมีที่ดินเป็นของตัวเองเขาก็จะไปสร้าง manor นะคะ manor ใคร manor มันนะ manor ก็คือเหมือน เขตพื้นที่บ้านอะบ้านใครบ้านมันนะคะ หลังจากนั้น แต่ละ manor เนี่ยเขาก็จะมีคนดูแลนะคะ ก็คือพวกอัศวินนั่นแหละนะ ทีนี้ ที่ดินตรงนี้ที่ได้มานะคะ ในแต่ละ manor เขาก็จะมีแบ่งเป็นบ้าน แบ่งเป็นที่นานะคะ ซึ่งคนที่ทำเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มนี้ค่ะ ชาวนานะคะจะเป็นคนทำนา แต่ได้รับการดูแลจากใครคะ ได้รับการดูแลจากอัศวินนะคะ จากขุนนาง ขุนนางและอัศวินจะเป็นคนดูแลชาวนาและประชาชน แต่ประชาชนทำอะไรให้คะ เป็นคนรับใช้ใช่ไหม ปลูกข้าวให้เอาข้าวให้พวกนี้ พวกนี้ได้ผลผลิตไปนะคะ ก็จะเอาขึ้นไปให้ถวายให้กษัตริย์ ก็คือจะเป็นระบบอุปถัมภ์ในลักษณะแบบนี้ นักเรียนพอนึกภาพออกไหม คิงให้ที่ดินนะคะ ให้ที่ดินสองกลุ่มนี้เอาที่ดินมาปุ๊บมาสร้างอาณาจักรของตนเองนะคะ ก็จะคอยปกป้องดูแลกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ตอบแทนพวกนี้ด้วยการรับใช้นะคะ ผลิตข้าวให้ นะคะ คอยรับใช้ซักผงซักผ้าอะไรให้ พวกนี้นะคะ อัศวินก็จะคอยดูแลขุนนาง ขุนนางก็จะขึ้นไปหากษัตริย์อีกที แบบนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าระบบฟิวดัลนะคะ หรือว่าศักดินาสวามิภักดิ์ก็คือเป็นการสวามิภักดิ์กับคนที่ ปกครองเรานั่นเอง นักเรียนมาดูภาพนี้นะคะ อันนี้คือคิงนะคะ เป็นเจ้าของที่ดิน ลอร์ดนะคะนี่คือขุนนาง ขุนนางเนี่ยเขาจะไม่ข้ามชนชั้นกันนะคะ ก็จะเป็นไปตามสายเลือดเขา พวกนี้เป็นอัศวิน อัศวินนี่จะเป็นเหมือนนักรบนะคะ คอยปกป้องดูแลราษฎรต่างๆ และตรงนี้ก็คือชาวนา แล้วก็คนใช้นั่นเอง ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะได้รับการปกป้องดูแลจากคนข้างบนนะคะ แต่ต้องทำงานรับใช้คนพวกนี้นะคะ ก็จะขึ้นไปเป็นทอดๆแบบนี้ อันนี้คือเป็นระบอบฟิวดัลนะคะทีนี้หนูมาดูตรงนี้ที่ครูพูดไปนะคะในเรื่องของ manor นักเรียนมาดูภาพ manor อันนี้นะคะ manor หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นที่หนึ่งของขุนนางนะคะหนูดูตรงนี้นะ อันนี้คือคฤหาสน์นะคะ คือศูนย์กลางหรือว่าบ้านของขุนนางนั่นเอง ใน manor เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือ 1 ที่นาค่ะ ที่นาไว้ทำอะไร ปลูกข้าว ปลูกข้าวเสร็จนะคะ เขาก็จะใช้กินเนี่ยใน manor ในบ้านในพื้นที่ของเขานะอันนี้ก็โรงเก็บเกี่ยวนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกอัศวิน พอใช้กินเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วถ้าทีนี้ขุนนางเนี่ยก็จะเก็บไว้นะคะ แล้วก็จะนำไปถวายให้กับพระมหากษัตริย์อีกทีนึงนะคะ ก็อันนั้นก็ว่ากันไป แต่ว่าระบบเศรษฐกิจแบบ manor เนี่ยก็จะใช้ชีวิตอยู่ใน manor ใคร manor มันนะ ซึ่งทำให้ชาวนาเขาเหมือนแบบว่าไม่ค่อยอินอะไรกับการทำผลผลิตเท่าไหร่ ก็คือเหมือนแค่ทำเพื่อรับใช้นะคะทำเพื่อเป็นการตอบแทนซึ่งกันและกันว่าขุนนางและอัศวินเนี่ยให้ที่อยู่อาศัยเขาให้การดูแลนะคะเขาขุนนางและอัศวินปกป้องดูแลเขาเขาก็แค่ทำงานรับใช้แค่นั้นนะมาดูตรงนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้คือบ้านนะคะคฤหาสน์รอบๆก็จะมีเนี่ยเวิร์กช็อปมีทุ่งนาแบบนี้ อันนี้เป็นลักษณะเศรษฐกิจของ manor ซึ่งเขาบอกว่าเศรษฐกิจแบบ manor นะคะทำให้เศรษฐกิจที่เคยรุ่งเรืองในโรมันเนี่ยหยุดชะงักไปกว่า 500 ปีเลย เพราะว่าคนที่จะมีอำนาจหรือว่ามีกำไรเยอะจริงๆเนี่ยคือขุนนางนะคะ ชาวบ้านที่ทำเนี่ยแทบจะไม่ได้อะไรเลย ขุนนางจะเป็นผู้บริหารจัดการ จริงๆแล้วนะคะในระบบฟิวดัลเนี่ยคนที่มีอำนาจมากนะคะ ถ้าตัดสันตะปาปาออกไปนะ ตัดโป๊ปออกไปเนี่ยจะเป็นขุนนางนะ เพราะอย่างที่ครูบอกว่าเขาเป็นการปกครองแบบกระจายอำนาจนะคะ อำนาจจะอยู่ที่ขุนนางคนนั้นเนี่ยเห็นไหมคิงคนเดียวแต่ขุนนางมีหลายคนอย่างเงี้ยเขาก็จะมีอำนาจแตกต่างกันไป และขุนนางแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมี manor ของเขานะคะ มีอัศวินของเขา มีคนรับใช้ของเขานะ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบเศรษฐกิจแบบ manor ก็คือเป็นแบบเศรษฐกิจแบบ ผลิตมาเพื่อใช้ใน manor แค่เนี้ยใช้ในเนี้ย นะคะโซนนี้ก็คือเป็นเหมือนเมืองเมืองหนึ่งเลยที่มีครบทุกอย่างนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นในเรื่องของยุคกลาง นะก็คือสิ่งที่นักเรียนต้องรู้นะคะก็คือในเรื่องของ การมีอำนาจของ ศาสนาคริสต์นะคะแล้วก็ลักษณะการปกครองแบบระบอบฟิวดัลนั่นเองนะ ส่วน ถ้าพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ดูเหมือนไม่มีอะไรดี ไม่ใช่นะคะซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันก็คือเกิดขึ้นไปตามเขาเรียกว่า ความเจริญของโลกแหละเนาะความเจริญของโลกของเราแต่ยุคกลางเนี่ยเขาก็มีศิลปะนะคะที่สวยงามที่ยังมีให้เห็นในปัจจุบันเนี่ยมากมายเลยถือว่าเป็นอะไรที่มันเป็นความสวยงามเป็นรากฐานที่สำคัญของยุโรปซึ่งเดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปดูนะไปดูสถานที่จริงเลยนะคะว่าแต่ละที่เนี่ยเป็นยังไงแต่ละศิลปะเนี่ยมีแนวคิดยังไงนะคะในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะโฟกัสในเรื่องของ การมีอำนาจของศาสนาคริสต์นะคะแล้วก็การปกครองในระบอบฟิวดัลนะคะที่นักเรียนจะต้องเข้าใจว่าเป็นระบอบการปกครองแบบไหนนะคะเศรษฐกิจ manor เป็นยังไงนะคะแล้วพบกันนะคะในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ